สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แม่ค้านะคะ แม่ค้าคนสวยนะคะ จะมาทาครีมบำรุงนะคะ เซรั่มบำรุงผิวก่อนแต่งหน้านะคะ ช่วยให้ผิวหน้าของแม่ค้านะคะ กระจ่างใสนะคะ แล้วทำให้แต่งหน้านะคะ เครื่องสำอางติดทนตลอดทั้งวันเลยนะคะ เป็นเซรั่มที่โด่งดังมากๆบนโลกออนไลน์ ยังไม่พอนะคะ ใช้ดีขายดีอีกด้วยนะคะ ถ้าวันนี้นะคะใครยังไม่ลองนะคะ คุณพลาดมาก อย่ารังเลอย่าสงสัยค่ะ รีบทักกันเข้ามาเลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือเซรั่มณัชชานะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาด 30 ml นะคะ สรรพคุณนะคะก็จะช่วยลดสิว ลดฝ้า ลดกระ ทำให้ผิวนะคะขาวกระจ่างใส และที่สำคัญนะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้ากระชับ กระชับยังไม่พอนะคะ หน้าเด็กขึ้นอีกด้วยนะคะ เป็นเซรั่มที่ทำให้คุณผู้หญิงใช้แล้วนะคะ หน้าดูเด็กดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ เปล่งประกายมีออร่ามากๆเลยนะคะ ทาคอด้วย เสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ จำเป็นที่จะต้องทาทุกวันนะคะ ไม่ว่าอยู่ในกลางแจ้งนะคะ หรือที่ร่มนะคะ เราก็ต้องทานะคะ นี่ค่ะ กันแดดณัชชานะคะ ขนาด 10 กรัมนะคะ ใช้ได้นานอยู่นะคะ เราบีบมาแค่เมล็ดถั่วเขียวพอค่ะ นี่ก็ใช้ได้เป็นเดือนแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว โอ้ นี่ เนื้อเซรั่มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมมากๆ แล้วก็ SPF นะคะ 50 PA บวกบวกนะคะ ปกป้องผิวเรานะคะ จากรังสี UV ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าเป็นรังสี UV จากโทรศัพท์หน้าจอคอม ก็สามารถช่วยปกป้องผิวได้นะคะ ทำให้ไม่เกิดฝ้ากระ จุดด่างดำหรือผิวที่กร้านแห้งกร้านนะคะ ชอบมากเลย ทาแล้วรู้สึกแบบว่าสบายผิวหน้ามากๆเลยนะคะ นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอให้กันแดดกับเซรั่มนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวนะคะ แล้วเราก็ไปแต่งหน้ากันนะคะ รับรองค่ะว่าแต่งหน้านะคะ เครื่องสำอางติดทนตลอดทั้งวันนะคะ แทบจะไม่ต้องเติมเลยนะคะ ใช้ดีจริงๆ ผิวนะคะ รู้สึกว่าผิวนะคะ เนียนละเอียดแล้วก็กระจ่างใสขึ้นแบบเยอะมากๆ ผิวแลดูเด็ก ดูเด้งแล้วแบบออร่าสุดๆนะคะ ใครเห็นก็ต้องทักนะคะว่าไปใช้อะไรมาทำอะไรมาทำไมผิวหน้าถึงสวยสุขภาพดีขนาดนี้นะคะ ก็ดูผิวหน้าแม่ค้าก่อนนะคะว่าเด้งขนาดไหนใสขนาดไหนนะคะ เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทุกพื้นที่เลยนะคะ ถ้าอยากสวยใสแบบแม่ค้าแบบนี้นะคะ สั่งเลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แม่ค้านะคะใช้ขวดที่ 10 แล้วนะคะ